สวัสดีครับวันนี้ก็เจอคลิปที่2นะครับนะปกติที่ร้านเราก็รับยกด้วยเดี๋ยวเลื่อนใกล้ๆนะครับนะจะได้ชัดเจนนะครับเราก็รับยกกันด้วยนะครับแม็กยางโช้คยกนะครับจัดให้จบแน่นอนนะครับรถใครที่อยากสูงหรือว่า standard อยากนิ่มนวลนะครับเนาะก็แนะนำเลยตัวนี้นะครับเราก็เป็นตัวแทนของเขา X-Spoiler นะครับนะเป็น strut ปรับเกลียวนะครับนะเป็นโช้ค mono strut แบบเกลียวแกนนะครับสังเกตที่แกนนะครับตัวนี้ อยู่ประมาณ20กว่ามิลนะครับ20ขึ้น22 23มิลนะครับใหญ่โตมโหฬารแล้วประสิทธิภาพของเขาครับความนุ่มนวลนะครับนะมา 100% นะครับเพราะว่าผม test แล้วกับหลายๆยี่ห้อนะครับกับหลายๆยี่ห้อที่ใส่มานะครับอันนี้ผม test ด้วยตัวเองเลยนะครับนะนิ่มนวลนะครับหนึบนิ่มนวลใช้ดีนะครับ X-Spoiler นะครับก็มีใส่รถทุกรุ่นนะครับนะใส่รถทุกรุ่นนะครับนะเป็น มันจะขาดก็ต่อเมื่อของไม่มีนะครับของขาดตลาดนะผู้บริโภคต้องการเยอะใช้เยอะบางตัวอาจจะผลิตไม่ทันนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะอาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะครับนะของเขาใช้ดีจริงๆนะครับนะเป็นสตาร์ทปรับเกลียวหน้าสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะครับโหลดได้ยกสูงได้นะครับเนาะก็มีขีดจำกัดของเขานะครับถ้าอยากยกมากกว่านี้นะครับจะเป็นโช้คที่ยาวกว่าเดิมนะครับนะจะเป็นทรงที่ยาวกว่าเดิมเราก็สั่งให้ได้ด้วยนะครับนะใครที่ยกอยากยก4นิ้ว5นิ้วอะไรก็ว่าไปนะครับก็จัดให้ได้นะ standard ทั่วไปยกประมาณ2นิ้วก็ใช้ดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวปีกนกนะครับที่สำคัญนะครับปัจจัยหลักสำคัญเลยปีกนกนะครับตัวนี้ที่ผมนำเสนอนะครับปีกนกที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำแข็งแรงทนทานนะครับทำด้วยเหล็กนะเหล็กกล้าเหล็กตันนะครับนะตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าใช้ดีมากนะครับโดยเฉพาะลูกหมากนะครับนะจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ลูกหมากนะครับนะ มุมองศานะครับจะเห็นได้ว่าช่วงนี้มันจะปรับมาเพื่อแหงนๆเพื่อรองรับกับรถที่ยกขึ้น เขาเรียกว่าองศาเปลี่ยนไปนะครับลูกหมากก็ต้องแหงนตามนะครับนะก็เหมือนอย่างเงี้ยฮะนะแต่ผมทำให้ดูนะครับนะถ้ารถไม่ยกนะโอกาส นะถ้ารถไม่ยกลูกหมากมันอาจจะ มันจะตั้งตรงหรือทิ่มลงนิดหน่อยนะครับถ้ายิ่งยกยิ่งสูงนะครับก็จะดันขึ้นนะครับดันเพื่อให้องศาล้อกับตัวรถมันได้สัมผัสกันนะครับแต่ลูกหมากที่ผมแนะนำตัวนี้นะครับนะเพราะว่าตัวนี้ใช้ของเดิมนะครับนะใช้ลูกหมากเดิมๆลูกหมากบ้านๆนะครับลูกหมาก standard ติดรถหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปเบิกนะครับบางยี่ห้อต้องไปเบิกของเขานะครับถึงจะมีขายแต่ ตัวนี้จุดเด่นก็คือซื้อที่ไหนก็ได้นะครับนะเปิดฝาออกสามารถเปลี่ยนลูกหมากได้เลยนะครับนะใช้ไปแล้วประมาณแสนโลนะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนละนะครับเพราะว่ามันจะคลอนได้นะก็ชุดโปรมีให้ครับนะกับโช้คตัวนี้นะ X Spoiler พร้อมยกนะครับพร้อมปีกนกผมจัดโปรอยู่ที่ประมาณ 26,500 บาทนะครับยกให้จบพร้อมตั้งศูนย์ด้วยนะครับนะที่เหลือก็ฟรีตั้งศูนย์นะครับจัดให้เลยดูแลให้สลับยางให้15,000 โลมาได้เลยครับผมสลับยางให้ฟรีด้วยใครที่จัดชุดใหญ่ก็ผมนะครับนะจัดให้แล้วอีกหนึ่งอย่างครับแถมขาคันเร่งครับตอนนี้แถมขาคันเร่งไฟฟ้านะครับถ้าชุดใหญ่ผมแถมเลยนะครับตัวปรับจูนมือถือได้นะครับนะจัดให้เลยนะครับใครอยากได้เซตนี้ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับกับร้าน High End Maxing High End Off Road นะครับสวัสดีครับ